กลางคืนมาดูน้องหมาครับ น้องหมาเจ้าสุนัข ตัวเล็กของผมนี่ครับโอ้โหนอนคู่กันเลยนี่ครับ อากาศหนาวนะครับคืนนี้นอนแบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็โตขึ้นเยอะ ห่มผ้า อากาศหนาว อยู่ทุ่งนานะครับ มาดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่นอนอยู่ตรงนี้นี่ตัวใหญ่ นอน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  ส่วนอีกตัว นอนอยู่ตรงนี้ คลิปนี้นะครับ ก็จะพามาเบิ่งหมาน้อยนะครับ นี่มันคือน้องหมาน้องสุนัขนะครับ เอามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ บ่ทันนั้นเซากินนมนะครับ นี่ ยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ตามลายนะครับ น้องหมาลายสีสันสุนัขนี่ง่วงนอนนะครับ หนาวนะครับ อากาศหนาว มานอนอยู่ใกล้เตาไฟนี่ครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ นอนอยู่นี่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เอามาก่อนนะครับ กินข้าวอิ่มแล้ว ไปดูอีกตัวหนึ่งว่านอนที่ไหน นี่ตัวนี้นะครับ นอนอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหนครับนอนอยู่ตรงนี้ตัวนี้ ส่วนอีกตัวมีทั้งหมด4ตัว ไปดูว่าอีกตัวนอนตรงไหน ไปดูนี่ตัวนี้นะครับนอนอยู่ตรงนี้ที่ผมลงคลิปตอน เที่ยงๆนะครับนี่ นอนตรงนี้ อันนี้ก็จะไปเอาตัวเล็ก น้องใหม่ มานอนอยู่ตรงนี้ ไปดูเจ้าตัวเล็กกันเลย อากาศหนาวนะครับกลางคืนมา วันนี้อากาศหนาว มากๆเลย อยู่ทุ่งนายิ่งหนาวนะครับนี่ทุ่งนามืดตื้อเลย มืดนี่ทุ่งนา นอนนอนนอนนี่นอนด้วยกัน นี่มันอุ่นนะครับเป็น เสื้อผ้าเก่านะครับที่บ่ใส่แล้วนะครับ เอามา ห่มให้ เจ้าสุนัข นี่มันจะอบอุ่น นะครับมันคือตัวใหญ่ สุนัขนะครับ บ่ค่อยชอบอันอากาศเย็นนะครับ นี่มันหนาว นี่ครับมันชอบที่อุ่นๆนี่ครับนอนแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว ส่วนอีกตัว นอนอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยที่นอนมันนอนตรงนี้ครับกลางคืนเห่าดีมากเลยนะครับ ใครย่องเข้ามาเนี่ยก็ เสียงก๊อกแก๊กบ่ได้เสียงเห่า มากกว่าเลย นี่เจ้าตัวเล็กตัวนี้ โตขึ้น หลายแล้วนะครับตัวนี้มาใหม่ๆตัวเล็กๆนอนด้วยกัน ไม่ได้อาบน้ำนะครับหลายวันแล้ว อากาศมันหนาว นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวผู้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะมันกำลังกวดหาที่นอนนี่ครับนี่ กำลังกวด มันจะพลิกที่นอน นี่นอนแล้ว มันนอน แบบนี้เลยนะนี่ กินข้าวหกอิ่ม นี่ บ่ ทองใหญ่ ตัวนี้ตัวผู้ ไปดูตัวแม่ครับ ตัวแม่ ตัวแม่อันนี้ผอมนะครับ ตัวแม่นี่ผอม กินข้าวอาหารไม่ค่อยดีปานใดนะครับ ต้องซื้อยาบำรุงมาให้ตัวนี้กิน ตัวแม่ ตัวแม่นี่เป็นตัวที่สวยนะครับ ขนลายนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะรอดบ่นะครับ เพราะว่ามันกินข้าวไม่ค่อยเก่ง นี่ ตัวนี้